น้ำเดือดแล้ว นี้ หมู ที่เราหมักไว้ เอาหั่นแล้วเด้อนี่นะ เอาซอยแล้วหั่นแล้วน้ำเดือดแล้วก็เอาลงโลเลย ลวกแค่พอดีสะดุ้งนะจ๊ะ ใครชอบรสชาติแบบไหนจะหมักใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบแต่แม่ศรีแพรหมัก ใส่แค่รสดีเพื่อให้เพิ่มความนัวให้หมูหมูจะได้ไม่จืดเกินไป เพราะว่าเราจะต้องไปทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มราด <coughs> บนตัวหมูอยู่แล้วโอเคก็ไปทำน้ำจิ้มกัน มาทำน้ำจิ้มกัน รากผักชี ซอยๆแล้วก็เสื้อซกตำก่อนมันจะได้เละๆ ตามด้วยพริกกระเทียม ซอยแล้วก็ เสื้อซกตำเลย ซอยๆ ใส่ลงครกตำไปเลยให้มันหอม คนอื่นทำยังไงไม่รู้ แต่แม่ศรีแพรตำแบบนี้ใครชอบแบบไหนก็ใส่ๆตำๆลงไป แล้วแต่สูตรของใครของมันมาปรุงเครื่องกัน น้ำตาลทราย ผงนัว ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ น้ำปลา เพราะเสื้อลายได้มันละเค็ม มะนาวบีบเข้าไป มักเผ็ดกะ เอ็ดเผ็ดมักส้มกะ บีบมะนาวหลายๆ ชอบหวานกะ ใส่น้ำตาล เน้นหวานแล้วแต่คนชอบรสชาติไหนก็ปรุงเอาขอใส่อีกสักซีกหนึ่ง แค่นี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็คน ถ้ากลัวเค็มก็ เอาน้ำต้มสุกใส่ก็ได้เด้อ โอเคพอแซ่บ ให้ชิมดูป่ะ แม่หมูมะนาวของเราเดี๋ยวเอาตักน้ำจิ้มราดข้างบน จะเข้มข้นไปนิดนึง แต่ว่าแซ่บค่ะ
เขาฮ้องว่าไปนะ
หมูมะนาว น้ำจิ้มสูตรแม่ศรีแพร แซ่บ ไม่ได้เอ็ดกินกับตะหึง โอ้ย มีท่านเจอแท้พี่น้องเบิ้ง อืม
อือฮึ
จบข่าว โรยด้วยผักชีนิดนึง เพิ่มความสวยงาม เด็ดสดๆอยู่ตรงนี้เลย
ผักชีโรยหน้า
<laughs> ผักชีโรยหน้า เพื่อให้มันดูสวยงามเอ๊มาเด้อหมูมะนาวห่อแล้วเราเลยนะ นะอืม
อืม
อืม
คะน้าคะน้า
อืม
อืม ลงทุนมีหลาย
อืม
เออ
อร่อยมาก
ปานอยู่ภัตตาคารวะ
อืมคะน้าก็กรอบ
อืม
คะน้าก็ปลูกอยู่สวน
อืมปลูกเองบ่
ย่าปลูก
<laughs> เออ
<laughs>
แต่เป็นสวนผักบ้านๆเรา
มาปลอดสาร
อืม
อันนี้ก็หมูก็ซื้ออยู่ตามท้องตลาด ใช้สันคอนะคะ มันจะแซ่บ
อืม
อืมอร่อยมากเริ่มเลยมามาแซ่บมาก
มันมันนมบ่อ๋อ ซั่วซั่วเขากินแบบภาษาเขมรด้วย
โมเดลโฮบาย
เออ